บอลมันเบาไปนะครับ เตี่ยเปิดบอลขึ้นมาฐานนท์ เตี่ยลองยิงจังหวะนี้ไม่ตรงกรอบ เอาละครับแพ็กทีมได้ประตูขึ้นนำก่อนครับจากลูกเปิดต้องตัดได้ให้มาที่เตี่ยเปิดโด่งข้ามมาเจ้าท็อปก็รับ เจ้าโต้ง โอ้ไม่ได้เตี่ยพอบอลขึ้นมาเองเจ้าโดนพลิกจังหวะนี้โดนสะกิดจังหวะนี้ เจ้าโต้งครับลองยิง ถึงบอลหนีจังหวะนี้สวย แม่โดนแซะจังหวะนี้ เตี่ยได้บอลเตี่ยให้มาริมเส้น เจ้าโดนให้บอล ยังได้อยู่ครับพี่เจ้าโดนไขว้ ให้ไปด้านใน ผู้เล่นของแพ็กทีมก็ช่วยกันดีครับตัดบอลได้พาบอลขึ้นมาเองก็ จังหวะนี้1-0นะครับสนามหนึ่งนะครับ ส่วนสนามสองนะครับ0-0อยู่นะครับตอนนี้คู่ระหว่างอันดามันกับ เอาละครับเป็นประตูที่สองครับทั้ง เจ้าปอพลิกมาได้ เจ้าตั้มเกี่ยวบอลได้ เจ้าโง่ให้ไปใกล้ ที่เพื่อน ทีมคืนกลับมาเป็นเจ้าซัน เจ้าซัน ให้ไปด้านใน ผู้เล่นพีพีก็ช่วยกันดีครับเจ้าโต้ง มาที่ผลคลิปถึงบอลหลอก ครับพีพีบุกขึ้นมาครับบอลอยู่ที่เจ้าปอถึงบอลกลับมาสวย เปิดยัดเข้าไปมาเจ้าพล ทีมเปิดยัดเข้าไปข้างในพีพีตัดได้ครับจังหวะนี้เป็นบอลสวนกลับของพีพีเปิดก็จังหวะนี้มงครับเจ้ามอน เป็นลูกเตะมุมของฝ่ายโลนอีกครั้งหนึ่ง นะครับเป็นคนยิงเตี่ยยิงเรียบร้อยครับ1-3ครับ